สวัสดีครับผม Best Gaming นะครับและนี่ก็คือ วันว่างๆของเบสอีกเช่นเคยนะครับผมก็ มันเป็นวันที่ฝนตกเนาะ ก็แบบ ไหนก็มาแล้วก็ขอเล่ากันว่า ครั้งแรกที่ได้หนูแฮมสเตอร์มาเนี่ยมันเป็นยังไงมันเป็นวันที่ฝนตกนี่แหละวันนั้นน่ะมันเป็นวันศุกร์เว้ยก็คือแบบ ยังไงล่ะ เป็นวันศุกร์วันที่เท่าไหร่จำไม่ได้เดือนไหนสักเดือนนี่แหละแต่เป็นหน้าฝน ก็ อยู่ที่วิไลนะครับ ตอนนั้นกำลังเรียนอยู่ใช่ไหม แล้วทีนี้เรียนจบคาบเช้าปุ๊บโทรหาเพื่อนคนหนึ่ง มันมีชื่อไวเกอร์อันเอง โทรไปถามมันว่า เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ดิ อย่างนี้ดีกว่า ก่อนจะ เริ่มมาวันศุกร์เนี่ยก็คือมันมีเรื่อง หลังจากวันเสาร์ ที่ก่อนจะถึงวันศุกร์นะ มันจะมีเรียนอะไรวะเรียนหลักสูตรระยะสั้นนะ ผมก็แบบ อยากเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์นะแบบ ศึกษาว่าอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วแหละก่อนจะมาถึงวันเรียนน่ะ ก็เลยศึกษามาเรื่อยๆเรื่อยๆศึกษามาแบบเปิดดู YouTube เอ้ยแม่งน่ารักว่ะไม่อยากเลี้ยงว่ะแม่ง เราต้องแบบทำยังไงวะแม่งมันจะมีราคาแพงป่าวะ ก็เลยแบบ ลองหาดูมันไม่มีบอกราคาเว้ยก็เลยแบบโอ้ย เคยเห็นน้องมันซื้อมาน้องแถวบ้านไปถาม ลองไปถามน้องมาดูน้องก็บอกแค่80 บาทเองพี่เฮ้ยมันก็ถูกอยู่นะ แต่ว่ากรงนี่แหละกรงอ่ะคือประเด็น ตัวกรงของหนูอ่ะน่าจะแพงอยู่แล้วแหละมันก็ต้องแพงอ่ะ แล้วทีนี้ก็ หาไปหามาไปเจอพัน หนึ่งมาเป็นพันใจแอนมันน่ารักมากมันตัวใหญ่ ป้อมๆอ้วนๆตัวใหญ่น่ารักดีผมว่า แล้ว พอถึงวันเรียนก็แบบ เรียนแบบแทบไม่ได้เรียนนะก็แบบใจมันแบบอยากเลี้ยงว่ะเหี้ยกูต้องทำยังไงวะไอสัตว์โอ้โหแม่งเอ้ย วันที่สองของการเรียนหลักสูตรระยะสั้นให้มาถึงปุ๊บ ทีนี้ก็แบบปรึกษาเพื่อนอีกเอ้ยมันมีร้าน ขายแถวนี้มั้ยไอ้ตรงไหนเขา มีอะไรขายอะไรอย่างงี้มันจะมีตลาดอะไรสักอย่างอย่างถนนคนเดินน่ะ ตอนค่ำๆประมาณ4 โมงก็เริ่มจะมาจัดงานอะไรเงี้ย ผมก็เลย ลองหาดูที่งาน หาไปหามาเจอครับผมเจอหมา <laughs> เขาหมามาขายเว้ยโอ้โหเฮ้ยเอ้ย ผิดพลาดอย่างแรงครับผมแหมกูนี่แบบ ซึ้งเลยอะมันไม่เจอหนูแฮมสเตอร์ว่ะแต่มันเจอหมาไอ้เหี้ยก็เลยโอ้กูท้อไอ้เหี้ยพอแล้วไม่เลี้ยงแล้วไอ้ห่าจบกูเลิกเลี้ยงละแล้วทีนี้เกอร์เนี่ยมันก็รู้อยู่แล้วว่าผมเนี่ยต้องการจะหาหนูอะไรอย่างนี้อยู่ ก็บอกมันนั่นแหละให้มันเป็นคนหาช่วย พอมาวันไหนวะวันจันทร์หรือวันอังคารนี่แหละมันทักแชทมาบอกในกลุ่มเนาะ เฮ้ยเบสมึงเตรียมเงินมาให้พร้อมไหมนะเว้ยกูเจอร้านขายหนูแล้วไอ้สัตว์ <laughs> คือแบบโอ้ย ใจมันแบบ เหี้ยเจอแล้วเหรอเย็ดเคแม่ง โอ้โหเจอหนูแฮมสเตอร์กูแล้วยอดไปเลยแล้วทีนี้ก็นัดกันวันศุกร์ และประเด็นคือวันศุกร์อะตอนที่กำลังขับรถไปใช่ไหม ไอ้เหี้ยไอ้กันร้อนท่อมันเสือกหลุดออก <laughs> แล้วแม่งหลุดออกเว้ยมันไม่ใช่อะไรหรอกมันหลุดออกแล้วมันเกือบไปโดนรถเก๋งข้างหลัง แล้วเขาก็หักหลบใช่ไหม แล้วไอ้รถเก๋งอ่ะก็เกือบจะไปชนเพื่อนผมที่กำลังขับสวนผมไปเป็นผู้หญิง <laughs> เกือบซวยแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วผมก็วิ่งกลับไปเก็บไอ้ กันร้อนท่อกลับขึ้นมาโอ้ยเหี้ย ไม่น่าเลย <laughs> คือมันแบบโอ้โหเป็นไปได้ยังไงมันหลุดได้ไงวะเฮ้ย กูก็งงมันหลุดได้ไงวะแต่ก็ช่างมันไม่มีอะไรไม่ได้คิดอะไรมากก็เลย ไปรอเพื่อนรอยเกอร์ทีนี้ไปรอปั๊มน้ำมันก็โทรหามันอยู่ไหนแล้ววะ มันก็บอกแป๊บนึงกูอยู่บ้านเดี๋ยวกูกำลังออกไปมันก็ออกมาที่ฝนก็เริ่มตกแรงขึ้นแรงขึ้น มันก็บอกเขาอยู่นะร้านน่ะมันอยู่ตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันที่มึงอยู่แหละผมก็งงมันตรงไหนวะร้านตรงไหนวะไอ้เหี้ยไม่เห็นมีเลย พอรอนมาปุ๊บมันก็พาขับข้ามไป What the fuck มันอยู่ตรงนี้เองเหรอ โอ้โหไอ้เหี้ยร้านอยู่ตรงหน้า <laughs> คือแค่ข้ามทางไปก็เจอร้านแล้วเว้ยแม่งแล้วทีนี้ก็เข้าไปดูร้านใช่ไหม ก็ถามพี่เขาพี่มีหนูแฮมสเตอร์ให้ ดูให้พี่เขาเอาไปให้ดู2,000ก็เป็น พัน Winter White กับ Giant ตอนนั้นเป็น Giant ไทย กับ Winter White สี normal มีแค่นั้นแหละในร้าน ร้านพี่แกไม่ใหญ่มากร้านเล็กๆครับผม ทีนี้ก็ดูเลือกดูแต่ฝนก็ยังตกนะแบบโหบรรยากาศแบบ มันหนาวอ่ะในร้านแกก็เปิดแอร์เลยโคตรหนาวอ่ะตอนนั้นอ่ะบอกเลยหนาวมากหนาวโคตรโคตรโคตรจะหนาวเลย <laughs> แล้วทีนี้ก็กลับไปเรียนต่อเพราะว่า วันศุกร์อ่ะ <coughs> ตอนบ่ายจะมีเรียนวิทยาศาสตร์ก็เลยกลับเข้าไปเรียนนิดแป๊บหนึ่งบ่าย 3ก็เลิกก็แหละ แล้วทีนี้ก็ ยังไงล่ะ หลังจากเรียนเสร็จใช่ไหมล่ะมันก็จะมียังไงล่ะ ฝนน่ะมันก็ยังตกเรื่อยๆวันนั้นน่ะตกทั้งวันเลยแหละ เรียกได้ว่าตกทั้งวันตั้งแต่ 11 โมงที่ผมเลิกเรียนไปอ่ะตกแบบโหตกยาวเลยจนถึงค่ำถึงดึกเลยอ่ะตกทั้งวันทั้งคืนน่ะ จากนั้นก็ขับรถออกไปตอนบ่าย 3ออกไปดูเอ้ยบ่าย 3หรือ 4 โมงวะเอ้ย 4 โมง 4 โมงก็ผิด 4 โมง 4 โมงเลิกเพราะว่าวันนั้นงานมันเยอะหน่อยก็เลยเลิกค่ำนิดนึง 4 โมงแล้วทีนี้ ไปดูที่ร้านแล้วก็ไปถามเรื่องราคาอยู่กับแกนานอยู่หรอก อยู่ถึง5 โมงอ่ะ ก็แกบอกว่าร้านแกปิดทุ่มหนึ่งเนี่ยก็เลยไปค่ำๆหน่อยทีนี้ ไปเคลียร์ธุระก่อนแล้วก็ค่อยกลับไปที่ร้านประมาณ4 โมง 4 โมงกว่าๆค่อยไป ทีนี้ก็ถามแกอยู่กับแกนานอยู่นะ อยู่ถึง 5-6 โมงอ่ะถามเรื่องหนูนี่แหละว่าจะเลี้ยงเขายังไงอะไรยังไงต้องให้อาหารยังไงอะไรประมาณนี้แล้วก็ ยังไงล่ะ แล้วก็อันนั้นผมก็ถามว่าราคากรงมันเท่าไหร่กรงมันเท่าไหร่ครับพี่กรงนี้ราคาเท่าไหร่ แกก็ประมาณกรงมันเท่าไหร่วะ เกือบ500ได้มั้งหรือไม่ก็300 400จำไม่ได้มันประมาณนี้แหละราคาไม่เกินน่าจะไม่เกิน500ผมจำไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ได้กรงใหญ่มากเอาพอให้ ใจแอนอยู่ได้อ่ะประมาณนี้แหละแล้วก็ มันยังไงล่ะ จะพูดยังไงดีวะ จากนั้นประมาณ6 โมง6 โมงเย็น นั่นแหละ ผมก็ไปที่ร้านขายของ20 บาทเพื่อจะไปซื้อกล่อง เพื่อมาใส่หนูกลับบ้านไปก่อนเพราะว่าฝนมันตกไงถ้ามันจะมีกล่องกระดาษที่เขาใส่ ให้ใส่หนูใช่ไหม พี่แกก็กลัวว่ามันจะแทะออกไปแล้วทีนี้ก็อย่างนี้ก็คือกลัวมันโดนน้ำ เพราะว่าพวกนี้มัน ใช่ว่ามันโดนน้ำไม่ได้มันก็อาบน้ำให้มันได้แต่ว่า ด้วยความที่มันเป็นหน้าฝนเนาะถ้าโดนน้ำอ่ะแล้วมันแบบ ขนไม่แห้งขนไม่แห้งเร็วอ่ะมันจะเป็นยังไงรู้ไหมมันก็จะแบบ หนูก็จะเป็นไข้อะไรประมาณเนี้ย แล้วมันก็แบบจะมีอาการป่วยได้ นะครับแล้วก็ จากนั้นก็ไปเลือกดูกล่องอยู่นานอยู่นะกล่องราคา35 บาท ตอนนั้นคืองบไม่ค่อยมีเท่าไหร่งบแบบจนๆเลยอ่ะคือกูจนแล้วตอนนั้นน่ะไม่มีอะไรเลย แต่คือก็อยากเลี้ยงเนาะ ก็ซื้อไปแล้วก็รีบดิ่งกลับไปที่ร้านก่อนมันจะค่ำไปกว่านี้ จากนั้นก็ 6:30ผมก็เอาหนูใส่กล่องอะก็เอาใส่กระเป๋าสะพายหลังกลับบ้าน แล้วก็รีบขับไป แบบฝนแม่งก็เริ่มเทลงไปเลยโอ้โหไอ้เหี้ยบอกเลยว่าโคตรหนาวไอ้สัตว์ คือกูหนาวมากวันนั้นหนาวแบบเหี้ยเลย โอ้โหไม่เป็นไข้ก็บุญละไม่เป็นไข้กูเป็นไข้ดิ <laughs> เป็นไข้ แล้วทีนี้ก็ ไป กลับบ้านขับไป คือระยะทางมันก็ไกลนะจากศรีสะเกษมาอำเภอพยุห์บ้านผมมันก็เกือบ40 กิโลได้ขับมอไซค์คันที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่แหละ ขับไปแล้วไฟก็แบบแทบไม่ค่อยมีอ่ะก็ <laughs> ก็อย่างว่าแหละ <coughs> นะมันก็ ขับไปเรื่อยๆฝนแม่งก็ตกแรงขึ้น แรงขึ้นแบบ มึงสาดเข้ามาอย่างนี้นี่ โอ้โหมึง ไม่เอาลูกเห็บมาหากูเลยล่ะ <laughs> คือมันแรงมากนะแบบโอ้โหจนแบบเจ็บมืออ่ะคิดดู แล้วทีนี้ก็ ขับไปเรื่อยๆ จริงๆผมจะใส่หูฟังตอนขับรถเนี่ยนะแบบมันเปิดเพลงฟังไปได้จนมันถึงเพลง หนึ่งก่อนจะถึงบ้านอ่ะโอ้โหเพลงนั้นแบบ เพลงนี้เพราะมาก มันเป็นเพลงแบบแนวแบบยังไงวะเดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นชื่อเพลงให้ดูแล้วกัน มันแบบ บรรยากาศแบบตอนนั้นใกล้ถึงบ้านละอีกประมาณ2 กิโลเพลงนี้ขึ้นมาพอดี ก็แบบโอ้โหเหี้ยบรรยากาศกำลังแบบดีเลยฝนก็ค่อยๆ ตกช้าๆแล้วทีนี้ตกช้าๆแล้ว ก็ค่อยๆขับไป ค่อยๆขับไปเรื่อยๆก่อนจะถึงบ้าน พอถึงบ้านปุ๊บนี่แหละ ก็เอาหนูออกมาวางไว้ข้างนอกก่อนแล้วก็เปิดประตูบ้านขึ้น คือเพลงนี้ก็ยังเปิดอยู่นะโอ้โหมันแบบ มันฟินอะบรรยากาศอย่างเงี้ยแบบแล้วพาหนูกลับมาบ้านแบบเปียกๆอะ แล้วเพลงมันเพราะมากเลยนะเพลงของวง Linkin Park อะ คือแบบ โอ้โหแบบชอบอะ มัน ยังไงล่ะผมบอกไม่ถูกอะ มันมีความตื้นตันแล้วแบบวันนี้ก็แบบฝนตกด้วยก็เลยแบบนึกถึงความหลังที่ เราได้หนูมาเลี้ยงยังไงอะไรเงี้ยก็เลยแบบอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังกัน ก่อนที่น้องจะเสียนะครับ ก็ นั่นแหละ <laughs> โอเคคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้แหละ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ มีแค่นี้แหละบ๊ายบายครับผม เศร้านิดหนึ่งเนาะน้องก็ไม่อยู่ด้วยแล้ว <laughs>